ลือแว่วๆว่าละครใหม่แมท ภีรณีย์ คือเรื่องนี้ หลังหายไปนานถึง 3 ปี จึงมากแม่ชาวเน็ตเว็บดัง ลือให้ผึ่ง ผลงานการแสดงคัมแบ็กของนางเอกสาวแมท ภีรณีย์ หลังห่างหายจากหน้าจอไปยาวนานกว่า 3 ปี อาจจะเป็น บุษบาตาคลี ละครที่สร้างจากหนึ่งในนวนิยายดัง จักรวาลนครสวรรค์ สุดแค้นแสนรัก กงกรรม ทุ่งเสน่หา และวาสนารัก ของจูบฟ้ามณี ซึ่งหากเป็นเรื่องจริงจะถือว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายความสามารถด้านการแสดงของสาวแมทไม่น้อย